เขาบอกเหรอ
มันไม่ต้องเขียนก็ได้
เหรอจริงเหรอ
ครับ
ไม่ไม่ใช่ว่าเราไม่เขียนแล้วแบบครูหักคะแนนครึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันนะถ้าถ้าคะแนนหายไปแล้วเราทำถูกแปลว่าโดนหักว่ะ <laughs> อ่ะจงสร้างตารางค่าความจริงรูปแบบประพจน์นี้อันนี้ไม่ยากอันนี้ให้ทำตารางค่าความจริง P Q R แปดตัวใช่ไหมฮะ เราเขียน P Q Q R จริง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 เท็จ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  จริงจริงเท็จเท็จ จริงจริงเท็จเท็จ จริงเท็จจริงเท็จจริงเท็จ จริงเท็จอย่างนี้ใช่ไหมอืม แล้วไงต่อ เดี๋ยวนะ พวกอืม เอ่อ not p ก่อน not p not p ก็คือเท็จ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  จริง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  not p แล้ว r not p แล้ว r เพราะนั้นพี่ขอมองแค่ จริงแล้วเท็จใช่ไหมจริงแล้วเท็จได้เท็จ จริงแล้วเท็จได้เท็จไม่มีมีตัวเดียวเลยเพราะนั้นที่เหลือจริงหมด ทันไหมทำอย่างนี้ได้ใช่ปะ นะครับ เอ่อทีนี้ตัวหลัง Q และ not R เพราะนั้นพี่ต้องหา not R ก่อน not R not R คือเท็จจริงเท็จจริง เอ่อ เท็จจริงเท็จจริง Q และ not R Q อยู่ไหนโหอยู่สักไกลขอมาร์กจุด นะฮะขอมาร์กจุด Q และ not R อันไหนที่พี่เห็นเท็จพี่ให้เป็นเท็จล้วนๆเลยอ่ะมา Q และ not R พี่เห็นเท็จพี่ให้เป็นเท็จนะครับในสองช่องนี้ เอ่อเท็จนะครับ เท็จนะครับ เท็จนะครับ เพราะนั้นมีจริงอยู่สองกรณีนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดคือสองก้อนก็ต่อเมื่อ นะฮะสองก้อนก็ต่อเมื่อ ซึ่งก็คือก้อนไหนบ้างนี่ก้อนนี้เอาสีม่วงนะ กับก้อนนี้ ก็ต่อเมื่อจะมีค่าความจริงเป็นจริงเมื่อเมื่อหน้าตามันเหมือนกันเพราะนั้นเป็นเท็จ เป็นจริง เป็นจริง เป็นเท็จ เป็นเท็จ เป็นจริงเป็นเท็จเป็นเท็จ เอ่อถูกไหม อ๋อหัวบังสักครู่ ตรงไหม อุ๊บ
แป๊บนะ
อืม จริงๆแล้วพี่ไม่ต้องใช้โจทย์แล้วเนาะ อืม นะฮะ ตรงไหม
ตรง
ตรงนะอืมเก่งมาก เป๊ะเลยเราสองคนเก่งเท่า